สวัสดีครับ พามาดูข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ อันนี้นาจากบ้านบุรีนะครับ เนื้อที่ประมาณ 8 ไร่นะครับ ตอนนี้ข้าว 105 กำลังจะเริ่มจะออกรวงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ นะ
105
ปีนี้แปลงนี้ดีพอสมควรนะครับ ถือว่าดีมากเลย แต่ว่าอีกแปลงหนึ่งนะครับ น้ำก็กำลังจะท่วมอยู่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ